เดจาวู หน้าต่างสู่จักรวาลคู่ขนาน ในเชิงวิทยาศาสตร์ เดจาวูคือความรู้สึกที่เราคุ้นเคยกับสถานที่ หรือสถานการณ์บางอย่างอย่างลึกซึ้ง ทั้งที่ในความเป็นจริงไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่า เกิดจากความผิดพลาดของสมองในการประมวลผลความทรงจำ แต่ทฤษฎีที่น่าสนใจและชวนให้จินตนาการไปไกลกว่านั้นคือ เดจาวูกับโลกคู่ขนาน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่าจักรวาลที่เราอยู่ไม่ใช่เพียงหนึ่งเดียว แต่มีจักรวาลอื่น ๆดำรงอยู่พร้อม และทุกทางเลือกที่เราตัดสินใจ จะสร้างจักรวาลใหม่เสมอ ทฤษฎีโลกคู่ขนานและเดจาวู ในแนวคิดนี้ เดจาวูไม่ได้เป็นแค่ความผิดพลาดของเรา แต่มันคือร่องรอยหรือการเชื่อมต่อเพียงชั่วขณะ ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณในจักรวาลนี้ กับคุณในจักรวาลอื่น ลองจินตนาการตามผมดูนะครับ มีคุณหลายคนในหลายจักรวาล ในแต่ละจักรวาลจะมีคุณมีชีวิตอยู่ แต่ตัดสินใจแตกต่างกันไป เช่น ในจักรวาลหนึ่งคุณเลือกเรียนต่อในสาขาวิชา A แต่อีกจักรวาลหนึ่ง เลือกสาขาวิชา B เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ เมื่อเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของคุณในจักรวาลนี้ ซิงค์หรือสอดคล้องกับเหตุการณ์กับคุณอีกคนในจักรวาลหนึ่ง สมองของคุณอาจจะรับรู้ถึงความทรงจำโดยไม่ได้ตั้งใจ เดจาวูจึงเหมือนความทรงจำข้ามมิติ ซึ่งเป็นเศษเสี้ยวของประสบการณ์ของคุณจากจักรวาลอื่น ที่ไหลเข้ามาในจิตใต้สำนึกในจักรวาลนี้ทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจริง ๆ เลย ถ้าใครอยากฟังเรื่องไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ